ครับจากนี้พบกับนางเอกหน้าหอมแก้มน้องแอมปริญญา
ยกมือพนมก้มกราบ ติด ตราตรึงซึมเศร้า ใช่มาละลาบละลวง สับสน ดิ้นรน ขาดคนคอยห่วงบางครั้งยังน้ำตาร่วงเหมือนดวงมาหน้าหัน นี่หรือชีวิตนางเอก ไม่มีใคร สรรเสริญ เหมือนพวกพระเอกหน้าหวาน ขอดิ้นรน ทำเพื่อผลงาน อย่ามองการเดินผ่าน มาผูกสัมพันธ์ด้วย ใจ แอม ไม่ดัง สตังค์ไม่มี แต่ยัง มาสร้างความดี ผู้ชมอย่าหนี ห่างหาย เสียงเพลง บรรเลงปลอบใจ ถึงแม้ไม่มีมาลัย ขอเพียงแค่ชายตาแล ขอ ร้องรำทำตามหน้าที่ เมื่อออกหน้า เวที รับรองไม่มียอมแพ้ ขอ ทูลพึ่งบุญพ่อแก่ ช่วยอุ้มชู ดูแล ขอแค่ ทำมาหา กิน
ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณมากสำหรับเสียงปรบมือนะคะ
ค่ะ
นี่เธอนางเอกเขาร้องมาแล้ว
อ๋อ เราต้องร้องใช่ไหม
เราเป็นลิเกนักร้องนักรำออกมาเนี่ยเราก็ต้องร้อง
ถ้าอย่างนั้น music ค่ะ
ผัวขาขอหน่อยค่ะ
นี่แหละแมวทองเวสกี้รูปร่างเซ็กซี่นาเบลอ มึงขำอะไรกู
นับไปเลย
ร้องก่อนนี้ไม่ได้เลยขำมั้งกูร้องใหม่
ชอบอ่ะ
เบลเลอร์ชอบอ่ะ
เบลอก็ดูหน้ากูดิ
ขอขึ้นใหม่อีกรอบหนึ่งได้ไหม
เอาใหม่นะ
ชอบได้20
นี่แหละแมวทองวิสกี้ รูปร่างเซ็กซี่นาเบลอ ถ้าหากได้เจอแล้วจะติดใจ เหนือความยิ่งใหญ่ไม่ได้โม้ ของฉันเท่าไร ที่ชายเอา จะหนักผู้รู้เรากิโล
ที่หนักเนี่ยตัวเหลืออะไร
ก็ตัวกูไง
ฉันร้องมาก ออกมาทันใดผมนี่ก็ใส่จ้าจ้าโกโก้เปิดฉากร้องจ้า ถีบตะกระเด็นไม่ตั้งหลักเลยอะ
มึงเป็นอะไรเนี่ย
ฮะ
มึงหายไปหลายวันมึงกลับมามึงเป็นอะไรเนี่ย
นี่ทำอะไรตั้งหลักก่อนนะเดี๋ยวฟันหัก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยเคลียร์เรื่องนี้
เอ๊ะนี่มันดัดฟันมาด้วยนะหักนะหักทั้งแถบ
ดีๆนะ
เดี๋ยวว่า
เลยนะ
เดี๋ยวฉันฟันฮะ
มึงรีบไปทำฟันปลอมโดยด่วนเลยนะสงสารผัวกูจังเลยวะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้ยเดี๋ยวฟันหักต้องฉันหักนี่หักทั้งปากเลยนะ
มึงร้องอะไรมึงบ้าหรือเปล่ามึงเป็นนางโจ๊กมึงออกมาทันใจมึงก็ใส่นางตังนี่มัน
ทำไม
ผู้หญิง
ก้อนโกงผู้ชายเขา
ก็ฉันไม่ได้ลงตะปื้นเขาให้ฉันเป็นโกงเนี่ย
ลงตะเปินก็ตะเปินสินี่มันลงนพรัตน์มึงสับสนอะไรหรือเปล่าเอาใหม่
เอาเหรอ
ร้องแบบผู้หญิงดิ
ฉันไม่ได้นอนขอใหม่ครับผัวขา
ไอ้นี่เป็นผู้ชายก็เคยไง
อุ้ยหวานเชียร์กลับไปให้สองดอก จะถีบกู อย่าเต้
กูรอตั้งดูอยู่
เขา
มาเป็นพี่ลำพรยิ้มละไม้เลยนะมึงนี่
ละนาดเขา
ร้องเหมือนพี่ลำพรยิ้มละไม้ร้องอย่างเงี้ย
ละนาดเขารับหวานฉันก็ต้องรับหวานหวานเขา ให้ฉันเป็น ดารา
เฮ้ยหมาเห่าหมาหอน
ไป
ไม่ต้องมึงไม่ต้องไปไล่มันหรอกหมาไม่เห็นผี
เหรอ
เออ
ดีนะกูไม่ใช่ผี
ที่มันหอนอะ
เขาให้ฉันเป็น ดารา
ไปกันนี่หน่อย
กูเกลียดตัวเองซะแล้วสิ
กูก็เริ่มจะเกลียดมึงแล้วแหละ
เพราะเห็นหน้าตาเซ็กซี่ แสดงเรื่องล่าสาวโคโยตี้ ไปถ่ายซีรีส์หนังโป๊ อุ้ยเขาให้ฉันเป็น นางเอก
จริงเหรอ
คู่กับพี่เสกโลโซ
มึงยังไม่เปลี่ยนอีกเหรอพี่เสกเนี่ย
ก็ฉันเนี่ยงานหน้าฉันจะเปลี่ยนแล้วฉันไม่เล่นแล้ว
มึงอยากจะเป็นล็อกไวเลอร์เหรอ
ล็อกไปเลยนี่มันหมา
เออ เอออยู่มา
ระนาดหรือตีดีวันนี้
ไปแล้วเดี๋ยวนี้ไปแล้ว
เฮ้ยกูเสียวฟันหักไงก็ไม่รู้
เฮ้ยมึงเก็บรากไว้ด้วยนะ
ฉากต่อไป